อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในปีนี้ น่ากลัวโคตรๆบอกเลย หมอบี ทูตสื่อวิญญาณ เปิดคำทำนายสุดสะพรึง หลังเมษายน 2565 รับมืออย่างไร หมอบี ทูตสื่อวิญญาณ เปิดคำทำนายสุดสะพรึง อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในปีนี้ โรคระบาดร้ายแรงที่สุดหรือไม่ วงการบันเทิงจะสูญเสียใครอีก สถานการณ์โลกที่ต้องจับตา เตรียมตัวอย่างไรในปีนี้ ที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก พูดถึงคำทำนายเรื่องโรคระบาดก่อนหน้านี้ ที่มีการทำนายไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่า ก็ตรงกับทุกวันนี้ ยังเกิดขึ้นแบบนั้นอยู่ตามตำราบอกว่าจะพีคสุดในช่วงมีนาคมถึงเมษายน 2565 พอเมษาแล้วจะค่อยๆเบาลง แต่ก็มีหมายเหตุด้วยว่า ถ้ามันไม่สร้างเรื่องให้ชิบหายเอง ถามว่าเมษายน 2565 ไปจนถึงปลายปีนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกไหม หมอบีกล่าวว่าจะไม่พูดที่ไหน ขอพูดตรงนี้ เอาเรื่องเบาๆ ถ้าใครไปศึกษาจะรู้ว่า ช่วงครึ่งปีแรกน้ำจะเยอะ ฝนตก เหมือนปรับเปลี่ยนฤดูกาล ครึ่งปีหลังน้ำจะหาย น้ำจะแห้ง ถ้าช่วงนี้เราบริหารจัดการน้ำได้ดี ช่วงครึ่งปีหลังจะรอด แต่ถ้าประมาทแล้ว ชัวร์เจ๊ง เรื่องกลางๆ คือเรื่องโรคระบาด โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่พูดเรื่องคำทำนายอะไร เทรนปกติจะรู้ช่วงเมษายน 2565 ถึงพฤษภาคมจะเริ่มดีขึ้น เข้าหน้าร้อนด้วยจะเริ่มดีขึ้น ถ้าทุกคนช่วยกัน ไม่ใช่สงกรานต์เละเทะเต็มที่ลุยกันให้เต็มก็พังเลยนะ อย่างเราเราอาจจะไม่มีปัญหาเยอะ แต่คนที่ไม่มีกินจริงๆ คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คือเรื่องที่3เรื่องรุนแรงมากๆของปีนี้ คือความอดอยาก อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ไม่ใช่ใหญ่แค่ในประเทศ แต่ใหญ่ทั้งโลก แต่ประเทศไทยได้รับผลกระทบรุนแรงมากๆแน่นอน ถ้าเราไม่สังเกต เราก็คิดว่าบ้านเราเป็นประเทศที่ผลิตอาหารเองได้ ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไร เดี๋ยวคอยดูนะ เราจะให้สัญญาณเรื่อยๆ น้ำมันแพง ก๊าซธรรมชาติแพง อาหารสัตว์แพงก็กระทบบ้านเรา ต้นทุนการผลิตก็สูง สูงขึ้นเกิน 50% แล้ว ถ้าเรายังไม่รู้ตัว รวมทั้งปัญหาเงินเฟ้อ ถามว่ามีวิธีแก้ไขไหม หมอบีตอบเลยว่า คนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ มีหัวพอทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การใช้ปุ๋ย ทำปุ๋ยเอง ทำเป็นกระบวนการครบวงจร ทำไปเลย รับรองชีวิตรอด เรื่องปากท้องยังหนักกว่านี้อีกไหม หมอบีกล่าวว่า นี่ก็ไม่รู้จะหนักอะไรขนาดนี้ แล้ววิกฤตอาหารราคาสูงปรี๊ดขนาดนี้ ในรอบ 100 ปี เกิดไม่กี่ครั้งหรอก เกิดมาแล้วช่วงหนึ่ง ปีนี้น่ากลัวโคตรๆบอกเลย ถามว่าภัยพิบัติปีนี้มีไหม หมอบีกล่าวว่าภัยพิบัติปีนี้ปกติ เราก็น้ำท่วมกันปกติอยู่แล้ว ถามว่าวงการไหนจะเฟื่องฟูสุดๆ หมอบีเผยว่าวงการทำความดี ตอบโจทย์ตอนนี้ คนต้องการความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรให้ช่วยกันพุ่งไปหาทันที สงกรานต์ปีนี้ควรทำบุญอย่างไง ให้ปากท้องบ้านเรารอดไปด้วยกัน หมอบีกล่าวว่าไม่ต้องเอาเงินไปทุ่มอะไรเยอะแยะ ทำบุญไม่ได้แปลว่าต้องเข้าวัด เข้าโบสถ์ไม่ใช่เสมอไป เป็นส่วนหนึ่งที่ดี ถ้าไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ ช่วงนี้โควิดไม่ต้องไป9วัด10วัด ทำบุญทำสิ่งที่ตนเองชื่นใจ ทำตัวเองให้ดีที่สุด ทำงานตั้งใจที่สุด ดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดก็ได้บุญแล้ว โดยในสิ่งที่หมอบีได้ทำนายไว้ ตรงกับคำสรุปคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงเมืองปี 2565 โควิด เศรษฐกิจ ภัยพิบัติ หมอปลายพรายกระซิบมีการพูดถึงการทำนายต่างๆของประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 ถึงเหตุการณ์ที่ควรระวัง กล่าวถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น คนไทยจะเริ่มรู้สึกว่าการดีใจจะเริ่มลดน้อยถอยลง เพราะสิ่งที่วางแผนเอาไว้ไม่เป็นไปตามหวัง ทุกอย่างจะแย่ลง และเริ่มกลับมาเงียบ แล้วทุกคนจะพยายามกลับมาสู้ เพื่อความเป็นอยู่ของตัวเอง จะมีเรื่องของความรุนแรงค่อนข้างเยอะ จะมีประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากขึ้น และจะส่งผลไปยังมีนาคมเมษายน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ย้ำให้ระวังเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับไฟ ที่ค่อนข้างดับยาก และเกิดจากฝีมือมนุษย์ ช่วงกลางปีจะมีคนนอกที่มีความยุติธรรม ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งเป็นลักษณะขององค์กร ช่วงปลายปี จะมีข่าวดีเกิดขึ้น มีความมั่นคงเกิดขึ้น ทั้งในเรื่องของโรคระบาดเศรษฐกิจ พ่อค้าแม่ขาย ร้านค้าต่างๆสามารถขายของกันได้มากขึ้น สามารถเดินทางได้มากขึ้น ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น ทั้งนี้เกิดจากการต่อสู้กันเอง ช่วยเหลือกันเองของประชาชน แต่ให้ระวังเรื่องภัยพิบัติต่างๆที่เกี่ยวกับน้ำ ภัยสังคมที่จะกลับมารัวๆ และไม่ควรเดินทางเยอะ ทั้งเข้าประเทศและออกนอกประเทศ หมอปลายพรายกระซิบ ได้ย้ำเตือนไว้ในคำทำนายของหมอปลาย ของผ่าดวงเมืองปี 2565 โควิด เศรษฐกิจ ภัยพิบัติ